วรพลนวลผกาค่ะ
มาแล้ว
สองคนนี้มาเจอกัน
มาเลย
น็อตวรพลนวลผกาอายุ 26 ปีจาก101ชายหนุ่มที่กล้าบ้าและกล้าร้องในรอบที่ผ่านมาจนทำให้กรรมการต้องเทคะแนนให้เข้ามาสู่รอบนี้
ตอนนี้ผมก็ผ่านเข้ารอบ ได้2ดาวมาแล้วนะครับ รอบต่อไปเต็มที่แน่นอนนะฮะ ฝากแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยแล้วกันครับผมขอบคุณมากครับ
ตัดกันไม่ขาดตัดกันไม่
ลำลาลำลาน่าดีใจ ตกรอบทั้งคู่ตกรอบทั้งคู่ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
มา
นักแสดงจากฮอลลีวูดนะครับ
แพ้กิจ
วิจารณ์คนแรกหน่อย
ไม่ถอย
นี่แหละครับคำวิจารณ์
โอ้โห วิจารณ์ด้วยแรงถอนหายใจวันนี้คุณ6คนเนี่ย
ครับ
จะต้องกลับบ้านครึ่งหนึ่ง
ครับผม
เอาอะไรไปสู้เขา
เอาหลงวัดมาสู้ฮะ
หลงวัด รอบแรกปิดตกรอบนะแล้วเขาเข้ารอบ2มาได้เนี่ย เขาร้องเพลงช้างให้จนคณะกรรมการเนี่ยให้คุณคะแนนเกือบสูงที่สุด
สูงนะ
เกือบสูงสุด
แต่ เพลงนี้ผมไม่มั่นใจ
หลงวัด
เนี่ยนะทำไมไม่มั่นใจ
เอ้าขนาดวัดยังหลงจะไปไหนได้นะครับ
ชื่อเพลงเขา
แค่ชื่อเพลงแต่ว่าเขามั่นใจมั่นใจไหมเพลงนี้
มั่นใจ
เกินร้อย
โอเค เอาของขลังออก
จะฝากของไหมคะ
ไอ้เรื่องทำให้คนหมั่นไส้นี่ถนัดจริงๆเลย
รักมากใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเขารักกันมาก
เฮ้ยได้ เเช็ดให้เขาด้วย
ฮ้ย
เหมือนมีฝนตกแล้วเมื่อกี้
น้ำลายสิ พร้อมครับหลงวัดจากวรพล
จนป่านนี้ไม่มีวี่แวว เป็นไปแล้วทั้งหญิงและชาย บางก็แรปบางก็เป็นร็อก เต้นท่าช็อกท่าชักท่าโชว์ เกิดเมืองนี้ใช่เกิดเมืองไหน เกิดเมืองไทยต้องเต้นอย่างไทย เต้นรำวงสามชาวไม้เต้นตามภาษาคนไทย ดนตรีไม่มีผิดภัย แต่อย่างไรใครควรคิดดู ลูกและหลานมีเอกลักษณ์ ให้ฟูมฟักในความเป็นไทย เรื่องของแรปเป็นเรื่องคนดำ เรื่องของล็อกเป็นเรื่องคนข ว อยู่เมืองนี้มีแค่ไทยลาว กินและข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ผิดหวัง นิดหน่อย น้อยใจ ในความเป็นไป ไม่รู้ เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทย รัฐบาลผู้น่าสงสารผมน่าทำงานเลี้ยงสู่พ่อค้าไม่ไหว ทั้งแลบทั้งล็อกล้างหมอคนไทยถ้าขายกำไรลูกหลานช่างมัน รัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทร์ทั้งแลบทั้งล็อกเข้มงวดกวดขันเพราะกลัวลูกหลานหลงวัฒนธรรม ของตน เอง
คนอื่นเขาเอาความไพเราะมาสู้แต่คนนี้เขาเอาความสนุกมาสู้
แล้วเอาความน่ารักมาด้วยเขย่าพุงแบบพลิ้วมาก
ป๋าครับเป็นยังไงครับป๋าครับ
มันไม่ได้ความสนุกเขาอย่างเดียวไงเขาทำถึงด้วยครับ ผมอย่าพูดมากเดี๋ยวพูดมากเดี๋ยวก็ไม่ถูกเขาอีกที่แสนรู้ดีกว่าจะได้ ว่ายังไง
อ้วนเป็น
แสนรู้เลยเหมือนดูคอนเสิร์ตเลยครับ
ใช่
เป็นนัก entertainer นี่ที่ดี
เป็นผลเสียไหมถ้าเกิดเขาร้องการประกวดมีต้องมีเต้นร้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นผลเสียไหมในการร้อง
ปกติเวลาร้องถ้าเต้นไปด้วยเนี่ยมันจะคุม control เสียงไม่ค่อยอยู่ แต่ตอนนี้เขาทำได้แบบ เหมือนเป็นเขาเป็นคอนเสิร์ตของเขาเลยอ่ะกลัวตอนนี้กลัวแค่อย่างเดียวเองกลัวแค่เวทีจะรับน้ำหนักไม่ไหวเท่านั้น
เวทีเราแข็งแรงค่ะพี่
ไม่เป็นห่วงไม่ใช่แกคนเดียวนะอาจารย์ด้วยไม่ใช่
อาจารย์ก็แย่เหมือนกันเพราะตอนนี้อาจารย์คนเดียวเวทีก็จะเอียงไปข้างแล้วเนี่ย
คือหุ่นของพี่เขาไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยค่ะ มีความเป็นตัวเองสูงมาก ดูแล้วสนุกเพลิดเพลินด้วยค่ะ
พ่อไวพจน์ครับ
เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่เหนื่อยแต่พอฟังไอ้ท่อนกลางๆรู้สึกลูกจะเหนื่อยหายใจแทบไม่ทันแต่ก็ขอให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงนี้น็อตทำไม่ดีมาก
ครับ
ที่นั่งไม่ดูแดนเซอร์ไม่ดูหลับตาฟังร้องกระจับ มันจะเพี้ยนตรงไหนวะวันนี้ รอดตัวไปได้
ขอบคุณ
ขอชมเชยด้วยรอบนี้
ครับ
ผมโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ไม่มีคำติยังไม่ดุเลย
ครับยอดเยี่ยมครับรอบนี้ยอดเยี่ยมมากครับ ไม่ได้ฟังวิทยุ
ครับ
เราดูทีวีมันต้องเห็นภาพทั้งหมดมันสนุกมากครับเหมือนดูคอนเสิร์ตจริงๆอย่างอาจารย์อ้วนพูดถึงนะครับ
ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมโชคดีครับ
ยอดเยี่ยมอ่ะ
เป็นไง
มีอะไรจะเยาะเย้ยคนอื่นไหมเชิญครับ
โอ้ยอดเยอะเลยเหรอฮะ
ฝากไปที่ท่านผู้ชมเจอ
อยากบอกอะไรบ้างตอนนี้
ประโยคสุดท้ายก่อนกลับไม่รู้จะได้อยู่ต่อหรือเปล่า
พูดเลย พี่
ส่งใจมาเชียร์นอตตี้คนนี้ด้วยนะครับผม
จำชื่อง่าย นอตตี้